สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ เรามาอยู่ช่างกับช่างตีมีด มีดยังพอนี่
ก็ใหม่
อ๋อมีด
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
อืม
มีด
ก็ใหม่นำถนนไหม
อ๋อ เตาครับ บ้าน ช่างตีเหล็ก อยากได้แบบไหนสั่งได้ครับ ลูกมือบ่มาบ่มื้อนี้
บ่เห็นมาเลย
ผู้เดียวเลยแม่นบ่
ที่พานี่นะที่พานี่
อ๋อเดี๋ยวตีให้ โอ้ตีบ่ได้ดอกเดี๋ยวเขาสิมาตรวจอีกสิฮ้อนอีกล่ะ นี่ครับ กว่าจะมาเป็นมีดให้เราใช้
นี่งานมาให้พาก็ได้
ไอ้ที่เสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อ
หือ
เสร็จแล้วบ่มีบ่
บ่
อืมเมื่อเช้าก็มาเอาไปสอง ดวงครับ สองเล่ม อบตสั่งมาเนี่ย
ไฟฟ้าพวกไฟฟ้า
อืม ไฟฟ้ามาสั่งครับ สั่งกันได้ครับ ทำนี้ทุกวันกล้ามขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะมาเรียนวิชาด้วยครับ
ลาโพดเด้อนี่เนาะ
นี่เป็นมีดครับ วันนี้เศษมีด เมื่อเช้านี้ฝนตก ช่างตีมีดเรา กับบรรยากาศทุ่งนาครับ นู่นก็ทุ่งนา ออกมาอยู่กลางทุ่งนาครับ สั่งเฮ็ดแบบใดก็ได้บ่พ่อเนี่ย
อืม
เออสั่งแบบไหนก็ได้นะครับ มีค้อนเล็กค้อนใหญ่ ทำสักเดือนนี้กล้ามขึ้นครับ นี่เป็นรูปร่างแล้วครับ อันนี้เล็กยังบ่เนี่ย
เรียกแหนบ
เล็กแหนบขึ้นหน่อยแท้
แหนบอันนั้นดิ แหนบสามล้อเครื่องดิ
อ๋อแหนบสามล้อ
เงาอันนี้
ฝีมืออย่างเดียวครับ เครื่องทุนแรงไม่มีครับ
ตัดออกซะเกิน
วันนี้ลูกน้องไม่มาครับ จัดคนเดียว อยู่ใกล้โทรศัพท์ร้อนเลยครับ <laughs>
กดตัดไว้กันนะ
โอเคครับนั้นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวช่วยพ่อตัดก่อน มามา อืม มามือหนึ่งถ่ายวิดีโอมือหนึ่งตัด โอ้ โอเคได้ครับ อ่า เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ